วันนี้คือรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาสอนนักเรียนแบบนักเรียนนักเรียนนักเรียน <laughs> วันนี้เนาะครูจะมาสอนเรื่องงานประตูและงานหน้าต่าง รู้จักประตูหน้าต่างไหมรู้จักไหม เราต้องรู้จักกัน แต่ก่อนที่จะไปเรียนวันนี้เดี๋ยวครูจะให้ทำการเช็คชื่อกันก่อนอะเช็คชื่อยังไงของครูครูจะให้คิดคำคมที่รู้สึกว่ามันแบบโดนใจแบบเห็นแล้วบาดแบบคอขาดออกมาเลยเนาะซึ่งอะในห้องนี้ตอนนี้ครูกำลังจะให้พวกเราคิดกันก่อน เดี๋ยวครูจะอธิบายไปก่อนเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้อะถามว่าจะส่งคำคมยังไงล่ะ ก็ส่งมาทางนี้อะตรงไหนขึ้น QR code อะตรงนี้ขึ้น QR code อะแล้วก็ตรงนี้ โอเคอะครูอธิบายเสร็จแล้วนั้นในห้องเรียนเรามาเริ่มจากคนแรกกันก่อนดีกว่า เอาล่ะเอาคนนี้เลยแอตราครูขอคำคมที่แบบ บาดใจแบบว่าบาดคอขาดเลยนะโอเค ผมเลยเหรอครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ โอเค อ๋อโอเคโอเคก็ พอผ่านนะ คนต่อไปแล้วกัน ไฟเซอร์ ค่ะ เซอร์สวย เซอร์รวย เซอร์เก่งค่ะ อ๋ออันนี้คือคิดดีแล้วใช่ไหมคือแบบมั่นใจวันนี้อ๋อโอเค ครูไม่รู้นะว่าใช้อะไรคิด อ่ะคนต่อไปเลย ขอเป็นซิโนแวคโอเคครับ มีด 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 ครับผม เยี่ยมแบบดีมากอันนี้แบบโอ้โหครูฟังแล้วแบบโอ้โห บาดตาบาดใจมากแบบโอ้โห โอ้หนักกว่า บาด บาดครับ บาดแขนบาดขา บาดคอบาดตายไปเลยเลือดเต็มพื้นเลย เงียบไปเอ็ดรา ไฟเซอร์ทำอะไร โทรหาโรงพยาบาลไงคะ เห็นแอสตาบอกว่ามีบาดมีเลือดออกเต็มเลย โอ้ ห้องนี้มีแต่คนบ้า ครูบ้า นักเรียน ก็บ้า โอ้ my god อ๋อ เอาล่ะ วันนี้เรามาเริ่มเรียนของเราดีกว่า อ่ะ ทุกคนเปิดไปหน้าแปลนแบบขยายประตูหน้าต่าง โอ้มีคำถาม ไฟเซอร์ ใครใช้ให้เธอมีคำถาม ตบปากตัวเอง100ทีครูครับเดี๋ยวผมตบให้ครับ อย่าทำซ้ำโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำ นี่แค่สั่งสอนเท่านั้นนะไฟเซอร์ครูครับตบปากตัวเอง20 ผมเรียกเฉยๆครับครู40 ทีโอเคครับเงียบก็ได้ครับมาละทุกคนมาที่แบบขยายประตูหน้าต่างกันต่อแล้วกันอ่ะทุกคนเปิดแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมว่าแบบ ขยายประตูหน้าต่างเนี่ยมันจะมีตัว ปอปา ตามด้วยตัวเลขและก็อยู่ในวงกลมอันนี้จะเป็นแบบสัญลักษณ์ของประตูเนาะ ส่วนหน้าต่างจะเป็นนอหนูตามด้วย ตัวเลขแล้วอยู่ในสัญลักษณ์หกเหลี่ยมครูครับของผมไม่มีปอปากับนอหนูอะครับของผมเป็นตัว D กับตัว W อะครับครู <laughs> ใช่แล้วซิโนแวคเธอนี่เก่งมากจริงๆเลยนะเนี่ยตามครูตลอดเลยเนี่ยอ่ะของเธอเป็นตัวอะไรนะ ของเธอเป็นตัว D และตัว W อ่ะตัว D กับตัว W เนาะกรณีที่ของใครเนี่ยจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนาะประตูก็จะย่อด้วยตัว D ตามด้วยตัวเลขและอยู่ในวงกลมส่วนของใครเป็นตัว W นี่อาจจะเกี่ยวหน้าต่างเนาะจะเป็นตัวอักษร C หกเหลี่ยมนะแล้วก็เป็นตัว W และตามด้วยตัวเลขและอยู่ใน หกเหลี่ยมนั่นเองนะอย่างที่บอกว่าโอ้โหซิโนแวคเนี่ยเป็นคนที่ตามครูมากโอ้โหแบบ ครูรู้สึกปลื้มใจที่มีนักเรียนแบบนี้เนาะ ครูอยากจะให้ทุกคนที่แบบมีคำถามอะไรก็ถามคำถามครูมาได้เลยเอาล่ะใครมีคำถามถามครูมาอ่ะถาม อ่ะทำไมไม่ถาม แอตตราไฟเซอร์ พวกเธอถูกหักคนละ100คะแนนไม่ถามคำถามครู
ครูครับเมื่อกี้ครูบอก
ไฟเซอร์เธอถูกตัด 1,000 คะแนน เถียงครู ครูครับไฟเซอร์ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับแอตตราเธอถูกไล่ออกโอ้ถูกไล่ออกถูกไล่ออก ดีใจมากพ่อมารับหน่อยถูกไล่ออกเลยครูเบื่อนักเรียนพวกนี้มากเลยมันตั้งใจเรียนอ่ะเมื่อเราได้รู้สัญลักษณ์ประตูหน้าต่างแล้วทีนี้เราออกมาทำยังไงต่อล่ะเราก็ต้องสร้างตารางตารางของเราจะประกอบไปด้วยทั้งหมด5หัวข้อหัวข้อที่1คือลำดับลำดับนี่เขียนอะไรล่ะเขียนเรียงไปเลย1 2 3 4อ่ะ อันที่2ถัดไปหัวข้ออะไรหัวข้อคือสัญลักษณ์ประตูสัญลักษณ์ประตูนี่คืออะไรเนาะก็เขียนไปเลยว่าประตู1 2 3 4หรือป.1 ป.2 ป.3 ป.4 เรียงไปถึงหน้าต่างเหมือนกันใครมีเท่าไหร่เขียนเท่านั้นไม่ต้องเขียนเกินไม่ต้อง เขียนเหลือเขียนให้ครบก็พอเนาะ3คืออะไร3คือขนาดพื้นที่ขนาดพื้นที่คืออะไรความสูงของประตูความสูงของหน้าต่างเอาเฉพาะที่เป็นช่องที่ต้องเจาะลงไปเท่านั้นนะและก็คูณด้วยความกว้าง แล้วทีนี้ทำยังไงต่อล่ะเราก็ต้องทำช่องที่3ช่องที่3เนี่ยจะเป็นช่องการขีด การขีดอะไร การขีด เดี๋ยวครูจะมาสอนการนับต่อเนาะ เอาแค่นี้ก่อน การขีดขีดไว้ แล้วเว้นไว้ แล้วไปช่องที่ 4 ช่องที่ 4 คืออะไร ช่องที่ 4 คือจำนวนเนี่ยมาจากไหน เอามาจากที่ขีดไง และช่องสุดท้ายเป็นช่องการรวมพื้นที่ทั้งหมด เนี่ย พอได้เสร็จใช่ไหม ช่องแรก นับเลขคูณกันได้ช่องสุดท้าย พอได้ช่องสุดท้าย เอาช่องสุดท้ายมาบวกกันทั้งหมด จะได้พื้นที่ที่ต้องเจาะประตูหน้าต่างทั้งหมดเลย อ่ะ เข้าใจไหมเข้าใจไหม อ่ะ ถ้าอย่างนั้นครูขอดูของแต่ละคนที่ ครูให้ไปทำเมื่อกี้หน่อย โอเค แต่ละคนเนี่ยทำได้ดีมากเยี่ยมมาก ต่อไปเป็นการนับประตูหน้าต่าง ถามว่านับยังไงล่ะ เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาบอกกันนับยังไง ให้ทุกคนเปิดไปหน้าที่เป็นแปลนพื้น อ่ะ เห็นไหม แปลนพื้นเนาะ เราเริ่มนับจากขวาไปซ้าย อ่ะ เริ่มนับจากขวาไปซ้าย ดู นี่เห็นไหมเจออะไรก่อน เจอหน้าต่าง หน้าต่างอะไร หน้าต่างน3เราก็ขีด 1 ขีดที่น3และถัดไปเจออะไร เจอประตูป3เราก็ขีด 1 ขีดที่ป3เราเริ่มนับจากขวาไปซ้ายจากบนลงล่าง โอเค เข้าใจไหม ประตูเป็นวงกลม หน้าต่างเป็นหกเหลี่ยม
ครูครับฝาไหนเลยครับ ขวาบน ขวาล่าง ขวาหน้า ขวาหลัง หรือขวาอะไรเลยครับ
ขวาบ้านเธอไง
ครูครับ ไฟเซอร์ทำอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ ตอนนี้ทุกคนคงนับครบแล้วใช่ไหม ครูขอดูหน่อย โอเค เยี่ยมจริงๆ เอาล่ะทีนี้นะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะ ครูก็ขอให้ทุกคนเอาไปส่งใน classroom แล้วครูจะตรวจและจะบอกคะแนนอีกทีหนึ่ง ขอให้คิดคำนวณและก็ทำให้ครบให้เรียบร้อยนะ โอเคนะ โอเค
ครูครับครูครับ แอตตามีเฉลยครับ
โอ๊ยอิสโน แอตตา เธอมีเฉลยเหรอ เอาไปทำลายเดี๋ยวนี้
ครูคะเดี๋ยวหนูเอาไปทำลายให้เองค่ะ
ครูคะ หนูไม่รู้ว่าจะทำลายอะไรค่ะ หนูเลยทำเป็นลายดอกไม้มาค่ะ นี่อีไฟเซอร์